เฮียก็มาดูที่เสาไฟที่นาทวี อาจจะเป็นไลเซอร์โพ กับ โมโนโพโมโนโพนี่จะเป็นเสา115 kV อันนี้จะเป็น ไลเซอร์โพจะ เป็นเสาที่จ่ายไฟ 33 kV ไอโมโนโพกับไลเซอร์โพเนี่ยมันจะต้องสูงต่างกัน ประมาณ 2.4 เมตร แต่อันเนี้ยมันสูงต่างกันไม่ถึง เราก็จะไอ เนี่ยสองอันเนี้ยจะต้องให้ได้ เส้น ในสายไฟจากโมโนโพเนี่ย โมโนโพคือไอ้นี่ต้นนี้ ต้นโมโนโพเนี่ย มันจะต้องห่างกับสายไฟของไลเซอร์โพคือต้นนี้อยู่ 2.4 อันนี้มันห่างไม่ถึงวิธีแก้ก็คือเราจะต้อง ปรับ ไอ้ตัวเนี้ย ลูกถ้วยเนี่ยขึ้นไปใช่ไหมอันนี้ก็ปรับแล้วขึ้นไปแล้วก็ดึงให้มันตึงมากกว่านี้มันจะได้ 2.4 ระยะตรงนี้ อันนี้ก็คือ โมโนโพเนี่ยจะเป็นเสาไฟฟ้า 115 kV ที่รับมาจาก EGAT รับไฟมาจาก EGAT แล้วก็จะ มีแปลง หม้อแปลงแปลง ให้ได้ที่ไลเซอร์โพเนี่ย 115 ไอ้33 kV แล้วก็ต้องแปลงอีก หม้อแปลงก็จะติดตามเสาเนี่ยหม้อแปลงเพื่อให้ ไปที่บ้านของชาวบ้านประมาณ 220 โวลต์ ก็จำหน่ายให้ประชาชน